สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมนะคะ ก็เข้าสู่ช่อง Evergrowth ของเรานั่นเองนะคะ ซึ่งวันนี้เนี่ยเราก็จะไม่ได้มาแค่ต้นไม้นะคะ แต่ว่านานาเนี่ยก็เริ่มที่อยากจะทำ เหมือนกับว่าสวนผักมีทุกอย่างที่เราอยู่ในบ้านของเรา แล้วก็ใช้ในการทำอาหารของในแต่ละวันนะคะ ก็เริ่มจากที่เห็นข้างหลังนี้นะคะ ก็เป็นสวนผักที่ เอ่อนานานะคะ แล้วก็คุณยายแล้วก็คุณตาเนี่ยได้ทำไว้นะคะ ก็คิดว่าเราเนี่ยอยากจะไปเก็บผักจากที่บ้านอะไรเงี้ย แล้วก็มาทำอาหาร ไม่ต้องไปซื้อตามตลาด เพราะว่าบางครั้งมันยิบมันย่อยอะไรเงี้ย ถ้าเรามีเราก็สบาย เซฟเงินเราไปเยอะมากอะไรเงี้ยค่ะ พอเริ่มมีสวนผักปุ๊บก็มีน้องเป็ด อยู่ตรงไหนไม่รู้นะคะ แต่ว่าคอกอยู่ตรงนู้นนะคะ ริมนู้น ในสวนของเรานะคะ ก็มีทั้งไข่แล้วก็มีทั้งผัก ก็จะมีมะเขือผักกาด มะเขือเทศนะคะ แตงกวา แล้วก็พวก ตอนนี้ก็ปลูกข้าวโพด แล้วก็บวบ แล้วก็ฟักทองอะไรพวกนี้คือแบบเราสามารถเอามาใช้ในชีวิตประจำวันได้ทั้งหมดเลยนะคะ แล้วก็พวก เอ่อ อะไรนะ ผักชี เอ่อ หอมป้อม หอมป้อม เป็นกำเมือง คำไทยคืออะไรนะ ผักชี แล้วก็ต้นหอม ใช่ค่ะ นี่แหละ แล้วก็นานาก็เลยคิดว่าถึงช่วงเวลานี้ละที่อยากจะมีโรงเห็ดเป็นของตัวเองนะคะ นานาก็จะมาพูดถึงการที่เราค่อยๆทำโรงเห็ดกันไปนะคะ เราก็จะพาไปดูมันก็ไม่ได้ยากแล้วก็ไม่ได้ง่ายนะคะ แต่ที่นานาทำเนี่ยงบนานาเนี่ยไม่ถึง สองพัน บาท โรงเห็ดนะคะ ไม่ถึง สองพัน บาท แล้วก็ค่าก้อนเห็ดก็แยกออกไปอีกทีนะคะ เดี๋ยววันนี้นานาก็จะบอกหมดเปลือกเลยนะคะ <laughs> นี่นะคะ
เยอะ
อันนี้ก็คือคุณตาที่ทำโรงเห็ดของเรานั่นเองนะคะ เราจะพาตาไปอธิบายว่าตาทำอะไรบ้างป่ะอันนี้ก็คือโรงเห็ดของเรากว้างเท่าไหร่นะคะ ตา กว้างเท่าไหร่ ยาวเท่าไหร่
ยาวเกือบเจ็ดเมตรอ่ะ
เกือบเจ็ดเมตรนะคะ เดี๋ยวก่อนฟังเตื้อ
เจ็ดเมตรอ่ะ
<laughs> พอเราเข้ามานะคะ เราก็จะเห็นว่ามันเป็นสแลนแบบนี้นะคะ แบบนี้เลย ยาวไปเลยเกือบเจ็ดเมตรนะคะ ตาเป็นคนสร้าง แล้วก็ยาวห้ามห้ามเปิดเดี๋ยวมันจะหายชื้น ออกมาก่อน แล้วสแลนนะคะ เราก็จะเห็นว่าเราจะมุงข้างหน้าและข้างหลังนะคะ สแลนเนี่ยเพื่อไว้เก็บความชื้นแล้วก็ ปกป้องพวกแมลงอะไรต่างๆนะคะ มันก็จะต้องมุงทั้งหมดเลย แต่ว่าเราก็ต้องทำหลังคาแบบนี้ให้เขานะคะ
เจ็ดเมตรเก้าสิบ
เป็นเป็นร่ม ร่มร่มให้กับเขาเลย นี่คุณตาก็ทำเองทั้งหมด เราใช้เศษไม้ที่เรามีอยู่แล้วนะคะ มาทำ ขอเข้าไปข้างในนะคะ อ่า
แปดเมตรแปดเมตรรอบนอก
แปดเมตรนะคะ
แปดเมตรรอบนอก
แล้วตรงนี้ร้อยยาวเท่าไหร่ สองเมตร
สองเมตรกว่า
สองเมตรกว่านะคะ อันนี้ก็คือเห็ดของเรานี่
สองเมตรห้าสิบ
อันนี้เป็นล็อตแรกนะคะ ที่เห็ดนางฟ้าได้เติบโต ตรงนี้ที่เราเห็นนะคะ มีทั้งหมดหนึ่งร้อยก้อน
หนึ่งร้อยก้อน
หนึ่งร้อยก้อนนั่นเองนะคะ เราก็จะเห็นอันนี้เป็นเชื้อเห็ดที่นานาได้จากที่อยู่บ้านนานานะคะ ชื่อครูสานั่นเองเขาก็เลี้ยงเพาะเห็ดอยู่แล้วนะคะ แล้วเขาก็บ่มเชื้อเห็ดให้กับเรา นี่ก็คือก้อนเห็ดนะคะ
สวย
สวย ตาบอกว่าสวย ตรงนี้ก็เป็นเชื้อที่มันอันนี้นะคะ อันนี้ อันนี้เขาเรียกว่าเห็ดฮังการีสีน้ำตาล แต่ว่าอยู่ในกลุ่มของเห็ดนางฟ้านั่นเองนะคะ เห็ดนางฟ้าเนี่ยก็มีหลายแบบนะคะ มีทั้งฮังการีภูฐานอะไรเงี้ย ซึ่งนานาก็ต้องศึกษา แต่ตอนนี้นานาก็เลี้ยงเป็นพวกเห็ดนางฟ้านะคะ
จะตามกับรถน้ำอ่ะ
ใช่
แป๊บเดียว
วิธีการดูแลนะคะ เมื่อเรามุงสแลนรอบด้านนี้ เราจะมุงสแลนนะคะ ด้านข้างทั้งสอง ทางกว้างแล้วก็ยาวนะคะ แล้วก็ข้างบน เพราะว่าเวลาเรารดน้ำอ่ะ เราจะไม่รดให้โดนดอก จริงๆแล้วเขาบอกว่าโดนดอกได้เนาะ ตาเนาะ มันก็เป็นเหมือนกับฝนตกอะค่ะ เราเหมือนเป็นการจำลองฝนให้กับน้อง เราก็จะรดแค่ด้านบน แล้วก็ด้านข้างทั้งหมดเพื่อควบคุมความชื้น พอเข้ามาเนี่ยก็จะรู้สึกชื้นทั้งหมดเลยนะคะ เพราะว่าเห็ดอ่ะชอบความชื้นเขาเจริญเจริญเติบโตได้ดีนั่นเองนะคะ การรดน้ำนะคะ ช่วงเวลานี้แบบบ้านเรามันร้อน มันก็จะต้องรดน้ำเช้ากลางวันเย็น
วันหนึ่งรถสองครั้ง
อืม หรือว่าสองครั้งก็ได้ แต่ว่าให้ถ้าดีให้มันดีนะคะ ก็ต้องเช้ากลางวันเย็นนั่นเองนะคะ แล้วก็พื้นเนี่ยห้ามเป็นพื้นดิน ต้องเป็นพื้นที่มีทรายรองไว้ลองดูนะคะ มันจะได้ไม่แฉะเวลาเราเดินเข้ามาเก็บนั่นเองนะคะ มันก็ต้องเป็นพื้นทรายแบบนี้เลย แล้วตาทำชั้นเนี่ยนะคะ สามารถวางได้ประมาณแค่ชั้นแค่เนี้ยวางได้เกือบห้าร้อยก้อน ตรงนี้นะคะ
ฝั่งนี้อีกฝั่งนี้อีกฝั่งนี้อีก
ใช่ฝั่งนี้ฝั่งนี้อีกนะคะ เกือบห้าร้อยก้อนเลย แต่ว่าเราเป็นมือใหม่เราก็ฝึกเลี้ยงแค่สองร้อยก้อนก่อน นานาก็เอาตัวนางฟ้ามาเพราะว่าตัวนางฟ้าเนี่ยเลี้ยงง่าย แล้วก็เก็บง่ายนั่นเอง แบบประมาณ สามถึงห้า วันก็เก็บทานได้แล้ว แล้วก็เก็บขาย อันนี้ก็จะเก็บไว้ทานนะคะ ที่เหลือก็จะเก็บส่งขายหมดเลย แล้วก็ไปติดต่อตลาดแถวบ้านเราเนี่ยแหละค่ะ ใกล้ๆตลาดก็เอาไปขายได้นะคะ ประมาณนี้ แล้วก็จะดูกัน ซึ่งนานาเนี่ยก็จะทำเป็นพวกสถิติต่างๆ ไว้ด้วยว่าครั้งแรกที่เอามาหนึ่งร้อยก้อนเนี่ยได้ทั้งหมดกี่กิโล แล้วก็เขาบอกว่าสามารถอยู่ได้นาน ห้าถึงหก เดือน แล้วก็จะดูว่า ห้าถึงหก เดือนเนี้ยทั้งที่เขาให้เนี่ยนะคะ ได้กี่กิโลนั่นเอง แล้วก็เราได้กำไรขาดทุนเท่าไหร่เราก็จะมาวัดกันนะคะ แล้วก็ยังมีเสริมเทคนิคอีกนิดนึงนะคะ คือว่าพวกเห็ดพวกเนี้ยพอมันหมดเชื้อของเห็ดนางฟ้าไปแล้วนะคะ เราสามารถที่จะเอาก้อนเห็ดเขาเนี่ยมาวางกับวางเป็นแอ่งกะละมังเอาฟางคลุม แล้วก็ทำเป็นเห็ดฟางได้อีกอะไรเงี้ยทุกคนคือแบบมันสามารถทำให้เรากินได้ตลอดเลยนะคะ ประมาณนี้ก็ถ้าใครมีคำถามนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะคะแล้วก็จะเข้าไปตอบคำถามเพื่อนๆนั่นเองนะคะ ก็วันนี้นะคะก็ต้องขอบคุณคุณตาที่ทำโรงเห็ดให้กับเรา ที่ทำให้เราได้มีโรงเห็ดนี้นะคะ ก็เดี๋ยวจะบอกให้คุณตานะคะ ฝากช่องสุดท้ายนะคะอาตามากดไลค์
กดไลค์
กดแชร์ แล้วก็ subscribe อะไร
ไม่เป็นไร
โอเคนะคะก็
พูดไม่เป็นพูดไม่เป็นตามันพูดไม่ค่อยเป็น
กด กดไลค์กดแชร์ก็กด subscribe กับช่องเราด้วยนะคะ เราก็จะนำองค์ความรู้ที่เรามีเนี่ยมาอัปเดตให้เพื่อนๆเรื่อยๆนะคะสำหรับวันนี้นะก็ขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะให้ทดสอบหน่อยทดสอบทดสอบ